สำคัญสำคัญ
อันนี้อาครับ
ปังปังอันเนี้ย
เป็น วิธีการใส่ฝาทองเหลืองถังส้วมนะครับแต่ตอนทุกวันนี้จะเปลี่ยนเป็นฝาสแตนเลสครับ ทนทานมากครับใช้ใส่ง่ายครับ ก่อนใส่เราต้อง mark ขีดตีเส้นแล้วก็จะก็จะปาดเป็นร่องนะครับ ไม่ยากครับงานง่ายๆแบบนี้ แล้วก็จะ เอาลูกหนูหรือว่าหินเจียครับ ปาดเป็นร่องตามที่เส้นที่เราขีดไว้ ง่ายนิดเดียวครับ นี่ครับ ดูให้ดีนะครับนี่คือวิธีการใส่ฝาทองเหลืองถังส้วมถังแซกถังบำบัดครับ ไม่ยากครับ งานแบบนี้ไม่ยากง่ายไม่มาก เริ่มเจาะตามที่เส้นที่เราตัดได้ตัดไว้นะครับ นี่ครับ ไม่ยากจากที่คิดเลยครับสำหรับการใส่ฝาทองเหลืองถังส้วมถังบำบัดของที่เราใช้ ทุกบ้านต้องมีถังบำบัดถังส้วมนะครับ ดูจากวิธีการใส่ของวันนี้แล้วในคลิปนี้แล้ว ท่านอาจจะสามารถทำเองได้ครับเป็นงานที่ไม่ยากครับง่ายมากๆ ของมันนะครับที่เราสกัดออกมาครับ นี่ครับ เป็นขอบฝาทองเหลืองของเดิมมันไม่รุ่นนี้จะ เอ่อมันจะเข้าสนิมครับ สนิมทองเหลืองก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีครับ มันทำให้เกลียวมันขาดหรือว่ามันมันแตกง่ายครับ ฝาทองเหลืองหรือฝาสแตนเลส ฝาสแตนเลสมันก็ดีอีกแบบหนึ่งคือว่า ถ้าเป็นสำนักงานเนี่ยเป็น ที่ทำการ ที่ไม่มีใครอยู่เฝ้าครับ ถ้าเป็นฝาทองเหลืองคนจะมาชอบงัดครับไปขโมยไปขายนะครับนี่ครับ ปัญหานี้เจอมาเยอะครับเพราะได้ตามแก้ตามเช็ดมาเยอะแล้วครับปัญหาที่โดนงัดฝาทองเหลืองไว้ขายครับ แต่วันนี้ เรานำเสนอเป็นฝาสแตนเลส ซึ่ง มันขายไม่ได้ราคาเหมือนทองเหลืองก็คงจะมองข้ามครับเพราะว่ามันเบามากครับมันบาง บางแต่แข็งแรงครับอันนึงไม่กี่ขีดครับ แต่ถ้าเป็นทองเหลืองของมันมีราคาครับมันหนัก นี่คือตัดปัญหาหนึ่งได้ครับว่าการขโมยครับ ไปในตัวเลย เสียบลงไปแล้วเจาะได้ที่แล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ไม่ยากครับไม่ยากอย่างที่คิดครับวิธีการใส่ฝาทองเหลืองสังถังบำบัดถังแซท บ่อเกอะถังไขมันครับมันจะมีฝาแบบนี้ทุกอย่างทุกอันเหมือนเหมือนกันนะครับ ลองทำดูนะครับ โอเค
นิดหน่อย อันไหนท่อนิ้วครึ่งเหรอ
นี่ใช้ปูนขาวครับหรือจะใช้ซีเมนต์ดำก็ได้แล้วแล้วแต่ครับแล้วแต่ช่างที่จะใช้นะครับเราไม่จำกัดว่าจะใช้ปูนอะไรนะครับ นี่บาดแผลครับ ร่องรอย ของการปรับแต่งผิวหน้ามัน ผสมปูนเราต้องเอาเหนียวๆนะครับอย่าให้มันเหลวเกินไปนะครับ ต้องให้พอดีกับงานที่เราจะจะใช้งานมันนะครับ ถ้ามันเหลวเกินไปมันก็จะไหลลงท่อนะครับ ให้มันเหนียวเหนียวหนึบหนึบ วาง ฝาลงไปมันจะโดดตึ๊บเลยครับอยู่กับที่เลยไม่ไปไหนเลย แปะปูนเข้าไปนะครับ แปะรอบๆนะครับ ให้มันรอบๆเลยนะครับไม่ต้องเว้นวรรคไว้นะครับ เพราะว่าปูนมันจะได้เกาะเต็มหน้าของฝาทองเหลืองที่เราใส่เข้าไป เป็นเทคนิคดีๆที่นำมาเสนอให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับชมครับ
เดี๋ยวจะเอามาใช้แต่ละ
นี่ครับวางลงไปแล้วก็โจดกดลงไปเลย กูจะปิ้นออกข้างๆครับให้มันปิ้นออกไปเลยนะครับ ทุกวันนี้มันเป็นฝาสแตนเลสครับเขาพัฒนามาเป็นสแตนเลส เมื่อก่อนมันเป็นทองเหลืองครับแล้ว มันหายบ่อยครับพี่น้อง มันหายบ่อยเพราะว่าโดนขโมยไปขาย ตอนนี้เราก็เลยแก้ปัญหาฝาเป็นสแตนเลสครับ นี่ครับเป็นการใส่ฝาสแตนเลสหรือฝาทองเหลืองถังบำบัดถังแซด ปูนขอบๆให้มันสวยครับแล้วก็รอเช็ดอีกทีหนึ่ง นี่คือเป็นการวิธีใส่ เป็นวิธีการใส่ ฝาทองเหลืองบ่อเกอะ บ่อบำบัดบ่อดักไขมัน ใส่ได้หมดนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นถังส้มอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้มันมี แบบ ให้ใส่แบบง่ายๆสะดวกสบายไม่ลำบากเหมือนเมื่อก่อนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็ใส่เข้าไปแล้วครับ ก็ สวยงามนะครับ เป็นวิธีการใส่ฝาทองเหลืองฝาบ่อเกอะฝาถังส้วมถังบำบัด แล้วก็ตบท้ายไปด้วยทำความสะอาดบาดแผลสักหน่อยจะได้สวยงาม แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ครับท่านผู้ชมในที่ได้รับชมไปนั้นก็เป็นการ ใส่ฝาทองเหลืองถังส้วมนะครับแต่ทุกวันนี้ ฝาทองเหลืองเขาไม่ค่อยนิยมกันครับลูกค้าของช่างเล็กเขาจะใช้เป็นฝาทองเหลืองหรือว่าเป็นฝาสแตนเลสนะครับ เป็นของดีมีคุณภาพอีกแบบหนึ่งอย่างหนึ่งที่ให้ทางเลือกแก่ลูกค้านะครับ ลองใช้ดูลองทำดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมคงจะ ได้ใช้ประโยชน์จากคลิปนี้ครับ คลิปนี้ก็ขออำลาพาจากท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ